พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณแบรนดา ลีเบิร์ด แอลเบอร์ตา แคนาดา ในหัวข้อเรื่อง กรอบแห่งความกังวล อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อ หนึ่งถึงสาม และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อ หนึ่ง พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำบังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก คุณแบรนดา ลีเบิร์ดเป็นพยานว่า
เช้าวันหนึ่ง ดิฉันตื่นขึ้นมาด้วยความกังวล ลูกสะใภ้ของดิฉันจัดการกับลูกๆอย่างไร พวกเขาจะป่วยหรือเปล่า ดิฉันสามารถประชุมช่วงบ่ายนี้ได้ไหม ดิฉันจะมีเวลาไปซื้อของชำหรือไม่ ความกังวลทั้งหมดนี้ทำให้ดิฉันยังไม่ลุกจากเตียง ทั้งวันของดิฉันเต็มไปด้วยความกังวลใจ ขณะที่ดิฉันอ่านพระคัมภีร์ ดิฉันรู้สึกว่าตัวเองอารมณ์แจ่มใสขึ้น และมีจิตวิญญาณที่มองโลกในแง่ดีเข้ามาอยู่ในจิตใจและความคิด พระคัมภีร์สดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองกล่าวว่า พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ฉะนั้นเราจะไม่กลัว แม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล สิ่งนี้เป็นความสงบและความมั่นใจที่ไม่สั่นคลอน แม้ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่สำคัญยิ่ง พระคัมภีร์สดุดีตอนนี้ให้กำลังใจและความกล้าหาญเพื่อวันข้างหน้า เมื่อเราเลือกความไว้วางใจในพระเจ้ามากกว่าความกังวล ตลอดทั้งวันของเราจะเต็มไปด้วยความมั่นใจ ความเชื่อมั่น และความเข้มแข็ง งานสำคัญจะสำเร็จ และเราก็จะจบวันด้วยความพอใจ ในตอนท้ายของวัน เราจะสามารถวางศีรษะบนหมอน และนอนหลับได้อย่างสบายใจ ดังที่พระคัมภีร์สดุดีบทที่สี่ข้อที่แปดยืนยันว่า ข้าพระองค์จะเอนกายลงนอนหลับในความสันติ ด้วยความช่วยเหลือจากพระวจนะพระเจ้า ขอให้เราวางกรอบวันเวลาของเรา ไม่ใช่ด้วยความกังวล แต่ด้วยสันติสุข ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะเลือกเริ่มต้นแต่ละวันโดยวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่ประสบความวิตกกังวล ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงห่วงใย และให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีกำลังใจที่จะเผชิญกับความกังวลทั้งหมดในแต่ละวัน โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายจัดระเบียบชีวิตในแต่ละวันด้วยสันติสุขของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ